โอเคหมดคำถามแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวจะเชิญต่อไปเชิญน้องฝนค่ะ มาอู้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรนะคะ แนะนำตัวเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้าจื้อน้องฝนนะคะตอนน้องเพิ่งย้ายมานะเจ้ามารับผิดชอบแปลงที่สองนะเจ้าเดี๋ยวก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะเจ้า สำหรับโครงการหยุดเผานะเจ้าของ ปี65ของเรานะเจ้า จะมีกิจกรรมนะเจ้าอันแรกก็คืออบรมถ่ายทอดความรู้ในพื้นที่นำร่องนะคะอันนี้เขาจะแบ่งเป็นพื้นที่นำร่องกลุ่มใหม่กับนำร่องกลุ่มเก่าอันนี้ดูตามเอกสารได้เลยนะเจ้า กลุ่มนำร่องใหม่นะเจ้าจะได้แก่3ตำบลนะเจ้าก็คือ1ก็คือตำบลเวียงอำเภอเทิง2ตำบลหนองปะกออำเภอดอยหลวงแล้วก็3ตำบลไม้ยาพญาเมงรายนะเจ้าอันนี้เราจะ ทำการอบรมนะเจ้า จำนวนเกษตรกร20รายนะคะ1ครั้งงบประมาณ 4,100 บาทนะคะ และกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มนำร่องกลุ่มเดิมซึ่งจะมีอยู่6ตำบลด้วยกันนะเจ้า ก็คือตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของตำบลท่าก้ออำเภอแม่สวยตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยตำบลสถานอำเภอเชียงของตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จัน แล้วก็ตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้านะเจ้าโดยอันนี้เราจะแบ่งออกเป็น2ครั้งนะเจ้าเพราะว่าเป้าหมายเกษตรกรปีนี้มัน80รายก็เลยจำเป็นต้องแบ่งออกเป็น2วันนะเจ้าวันละ40รายนะคะ อันนี้งงก็เจ้าแบ่งเป็น2วันวันละ40รายอันนี้เกษตรกรบัซ้ำกันนะเจ้า โอเคค่ะ ต่อไปนะเจ้าจะเป็นกิจกรรมสาธิตเทคโนโลยีการจัดการเศษวัสดุการเกษตรทดแทนการเผานะเจ้าอันนี้จะมีอยู่แค่อำเภอเดียวก็คืออำเภอ เทิงนะเจ้าตำบลเวียงค่ะ งบประมาณ 11,000 บาทนะเจ้าจะเป็นการจัดการสาธิต การจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรนะเจ้าเช่นการทำปุ๋ยหรือการเพาะเห็ดนะคะ โอเคค่ะสำหรับโครงการหยุดเผา ในงบประมาณงวดแรกก็จะมีเท่านี้นะเจ้าใครมีสอบถามอย่างก็เจ้า ค่ะต่อไปก็ขอเชิญพี่นีนะเจ้าสดปชค่ะ
เจ้า ในส่วนของ โครงการพัฒนาสดปชนะเจ้าเนาะในส่วนของงบประมาณในงวดแรกก็จะมีอยู่2กิจกรรมด้วยกันนะคะก็คือ กิจกรรมปรับปรุงฐานข้อมูลสดปชนะเจ้าอันในส่วนนี้ มีงบประมาณอยู่ 5,000 บาทนะเจ้าจังหวัดก็จะซื้อ วัสดุ สำนักงานนะคะที่ เกี่ยวข้องนะคะในการจัดเก็บข้อมูลของสมาชิกสดปชนะเจ้าก็อาจจะเป็นกระดาษ A4 เหมือนกับปีที่แล้วนะคะเพราะว่างบมันมาน้อยเนาะอัน 5,000 บาท18 อำเภอเอี้ยเจ้าเดี๋ยวก็จังหวัดจะจัดซื้อฮื้อไว้ฮื้ออำเภอสำหรับเวลา บันทึกผลตรวจดินของเกษตรกรหรือว่า จะเก็บข้อมูลของสมาชิกสดปชอย่างเงี้ยเจ้า แล้วก็ แหมกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของสดปชนะเจ้าอันนี้ก็มีงบประมาณอยู่ 50,000 บาทจะ จังหวัดจะเป็นคนจัดซื้อ วัสดุอุปกรณ์แล้วก็ปัจจัยการผลิตที่สำคัญนะคะสำหรับผู้สดปช ได้ในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์นะเจ้าอันนี้ก็จะจัดสรรให้จำนวน5ศูนย์นะเจ้าก็คือ ใน5อำเภอที่บ่ได้โครงการ One Stop Service เฟส1นะเจ้าก็ได้แก่อำเภอเมืองเทิง ป่าแดดเวียงชัยแล้วก็แม่ฟ้าหลวงนะเจ้าเดี๋ยวจะได้แล้ว ประมาณเดือนธันวานะเจ้าก็จะทำแบบสอบถามไปยังอำเภอแหมกำหนึ่งนะเจ้าว่า อยากจะได้ รับการสนับสนุนอะไรอย่างห้องนะเจ้าเพื่อที่เดี๋ยวจังหวัดจะได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็จะซื้อฮื้อนะเจ้า
ก็คืองวดสอง โอ้ อู้เลยกัน
เจ้าในส่วนของงวดแรกของสดปชก็มีแต่เยอะนะเจ้า อันนี้เขาเป็นงวดสอง
อ่ะเดี๋ยวเราไปงวดสองเลยค่ะ
เจ้า อันนี้งบประมาณของงวดแรกก็หมดไปแล้วนะเจ้าของกลุ่มอารักขานะคะ อัน ก็มีบอกค่อยนักตัวใดนะเจ้าอันต่อไปก็จะเป็นงบประมาณในงวดที่2นะคะของกลุ่ม ก็น่าจะมาในช่วงประมาณเดือนเมษาเป็นต้นไปนะคะ ก็งบประมาณในงวดที่2ก็จะมีทั้งหมด ประมาณ 468,700 บาทนะเจ้ามี3โครงการใหญ่ๆนะเจ้าเนาะ อันแล้วในส่วนของสดปชเนาะจะขออนุญาตอู้ลวดเลยนะเจ้าในส่วนของกิจกรรมของสดปชในงวดที่2เนาะก็จะมีการจัดประชุมเครือข่ายเจ้าหน้าที่สดปชระดับจังหวัดและอำเภอจำนวน1ครั้งนะคะ เหมือนที่เราจัดกันวันนี้นะเจ้าประมาณนี้เนาะ ก็งบประมาณ 5,000 บาทนะเจ้า แล้วก็กิจกรรมจัดเวทีถอดบทเรียนสดปช อันนี้ จะจัดสรรงบประมาณให้ อำเภอทั้ง18อำเภอเลยนะเจ้าให้ดำเนินการในส่วนนี้นะเจ้าก็ จะได้งบประมาณอยู่อำเภอละ 3,000 บาทนะเจ้า แล้วก็ จำนวนสมาชิกสดปชที่มาเข้าร่วมการจัดเวทีถอดบทเรียนนี่ก็บ่ต่ำกว่า 15 รายนะคะ ก็การจัดเวทีถอดบทเรียนของสดปชนี่ก็อาจจะเอาสมาชิกสดปชนี่มาเหมือนมาพบปะพูด